น้องลงว่าบัดนี้งวดนี้อย่าพลาดรีวิว หูหมูแซ่บป่ะอืม นะครับเกือบบูบานชิมด้วยนะครับ แม่ FC จดไว้เลยนะครับผม สวัสดีครับพวกผมช่อง หมาเถานะครับผม น้องลงว่าบัดนี้โอ้โหวันนี้นะครับผมก็จะพามารีวิวนะครับของที่ อ่า FC ส่งมาให้นะครับ จากเพจตามใจโบนะครับจากคุณพี่ ก๊อปแก๊ปนะครับผมนี่ขอบพระคุณคุณพี่ก๊อปแก๊ปมากๆนะครับก็จะมีนี่นะครับจากเพจตามใจโบก็จะมีหูหมูนะครับผม หูหมูอบแห้งนะครับ เอ๊ะผมเห็นอะไรเขียวๆเป็นเลขด้วย เดี๋ยวมาเปิดให้ FC ดู อ่ะก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวมารีวิวหูหมูก่อน หูหมูหูหมี อือหือ เต๋า ไงลูกนั่งลงนั่งก่อนเดี๋ยว นี่ พ่อจะแกะหูหมูให้กินอ่ะ นี่ โอ้โห ผมมีรหัสลับด้วยนะครับผมนี่ นี่งวดนี้อย่าพลาด โอ้โหหกสองสี่สามมา มาดูให้เต่าชิมดูนะครับเป็นอ่า หูหมูอบแห้งนะครับผมเป็นของทานเล่นน้องหมามา นะลก อ่าได้แล้วนี่ ไปกบดานแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห นี่นะครับได้แล้วก็จะเอาไปเคี้ยวนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อย มันเคี้ยวอยู่ตัวเดียวนะครับ โอ้โหดูเมลอนของเรานะครับก็ อาการก็ทรงตัวนะครับผม อาการไหม้ก็ไม่ถือว่าไวเท่าไหร่นะครับพอดีว่าผมฉีดไตรโคเดอร์มานะครับ คุมไว้นะครับผมก็ชะลอ การไหม้ของโรคนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารีวิว ตาชั่งต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาชั่งเมลอนให้ดูนะครับโอ้โหเป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับผม นี่นะครับผมแกะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์นะครับก็จะมีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะครับผมเอา นี่นะครับนี่ เป็นที่ชาร์จตาชั่งนะครับเต๋าหายไปไหนอ่ะเต๋า เออ ไล่หูหมู หูหมูไปแล้วนะครับหายเลยนะครับ โอ้โหอยู่นู่นนะครับผม โอ้โหพรางตัวดีมากครับหมาเต๋า นะครับก็เดี๋ยว ผมก็จะมาเอ่อใช้เลยนะครับเดี๋ยวหาปุ่มเปิดก่อนนะอันปุ่มเปิดอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ย เปิดไปนะครับ ติดอืม ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหนี่นะครับผม อยู่ที่ศูนย์กิโลนะครับเดี๋ยว หาลูกที่ใหญ่ๆชั่งดูนะครับมาไปกันเลย เดี๋ยวไปหาพายเตาก่อน หาพายเตาก่อน พายเต๋า พายเต๋าเป็นไงบ้างลูก เออมากินคนเดียวบ่ดิเอ๊ะอะไรฮะหูหมูแซ่บป่ะ งวดนี้อย่าลืมเด้องวดนี้ ได้กินไก่เด้อ คุณลูก เอา อ่าลูกนี้นะครับมาดูกันนะครับว่า จะหนักขนาดเท่าไหร่นะครับอืมชั่งถึงในสวนเลยนะครับ โอ้โหลูกนี้ หนัก หนึ่งจุด เก้า นะครับผม นะครับเกือบสองโลเลยนะครับผม นี่ เกือบสองโลเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนะครับผม อึ๊บอันนี้เป็นพันธุ์ แสนดีนะครับเนื้อสีส้มนะครับผม มาดู ตรงนี้ ลูกเดิมลูกเก่าของเรา โอ้โอ้โอ้มาโตโอ้โอ้ นี่ครับ ลูกเก่าที่เราชั่งเป็นประจำนะครับมาดูว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับผม ไปแล้วพายเต่า โอ้ แม่เจ้าเดี๋ยว วางให้มันตรงๆก่อนนะครับ นี่นะครับผม นี่ หนักสองกิโล นะครับ ประมาณสองกิโลครึ่งนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ นี่ขนาดต้นไม่ไม่สมบูรณ์นะครับถ้าเกิดว่าต้นสมบูรณ์นี่ จะหนักขนาดไหนนะครับผม พายเต่าก็สำรวจนะครับ ใส่อันนั้นพ่อวิสัยขึ้นเต่า ขออนุญาตเจ็บตาชั่งก่อนนะครับผมโอเค พอดีว่าผมเห็นลูกที่ขั้วหลุดนะครับเดี๋ยว จะเอามาวัดความหวานดูนะครับ ก็อีกประมาณเจ็ดวันนะครับอาทิตย์หนึ่ง อ่า จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตของ เมลอนผิวสีเหลืองนะครับแล้วก็ อีกประมาณ แปดเก้าวันนะครับก็จะเป็นรุ่นต่อไปก็คือผิวตาข่ายนะครับก็ ก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับผม เอ๊ะตัวไหนหลุดโอ้ไม่หลุดนี่ ไม่หลุดนะครับเดี๋ยว เออ เอาตัวไหนไปเทสดูเนาะ <laughs> โอ้โห ของช่องเต่าเลยนะครับผม นี่นะครับ บริหารกรามนะครับผมโอ้โหเป็นไงบ้างลูกฮะ แซ่บว่าเต่า มีแต่คนกลัวนะครับเต่านะ หน้าเขาโหดนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่เป็นอะไรนะครับผม จะออกติงตองซะมากกว่านะครับ นี่เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปเทสนะครับ ก็เด็ดเลยนะครับผมจะให้บัวบานชิมด้วยนะครับ มาดูกันว่านะครับความหวานจะกรีบิกนะครับผม ช่วงนี้ก็งดให้น้ำไปก่อนนะครับจนกว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับผม แต่ว่าฝั่งทางด้านซ้ายโรงเรียนนะครับไม่สามารถที่จะงดให้น้ำได้นะครับเนื่องจากฝนสาดลงมานะครับผม ไหนกินหน่อยไซส์เราลูก เบิ้งเหล็กหายหมดเลยนี่เห็นบ่นี่ แม่แม่ เอฟ ซี จดไว้เลยนะครับผมนี่ เลขหูหมู เอาไปลุ้นโชคกันนะครับ นี่ขี้ดินเลยเต่าปะนี่โอ้ นอนกินสบายเนาะเต่าเนาะ กินไก่กับมือละสองโลอืมกินแล้วก็ขี้ข้าน เห็นว่าเต่า ขี้ข้านวะ หน้ามีแต่แผลมีแต่ห้อยกัดเลยครับ ผู้ใดไปกัดมาเต่า อืมแสบวะ โอ้ยคือมาแสบแต่เต่าไอ้เต่า แสบบ่แสบขอมือขอมือลูกฮะขอมือมือมา มือเร็วลูกมามือ อืม อ่ะคอยอีคอย คอยอ่ะ เต็มปากเลยนะ โอเคปะ ปะได้เวลาแล้วเต๋า ไปไปไปโอเคนะเดี๋ยวพาเต๋าออกจากโรงเรียนก่อนนะครับ เดี๋ยวไปวัดความหวานกันนะครับว่าจะได้กี่บริกกันนะครับผม ก็มาตรฐานความหวานก็อยู่ประมาณ สิบสี่บิกขึ้นไปนะครับตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าสิบสี่บิกนี่ก็ นะครับมาตรฐานเลยนะครับผม ไป เอามาแล้ว